Code_Controller สวัสดีครับ เอาล่ะนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เพิ่มวิดีโอนะครับจากแหล่งอื่นนะอาจจะเป็นจาก YouTube อะไรเงี้ยนะครับ เข้าไปในบทเรียนออนไลน์ที่เราทำกันในคลิปก่อนนะครับ หรือว่าเข้าไปในเว็บแอปที่เพื่อนๆเคยสร้างนะครับ มาดูกันว่าเราจะเพิ่มเข้าไปได้ยังไงด้วยวิธีไหนนะครับ แล้วก็ถ้ามันติดการบล็อกเนี่ยเราจะแก้ยังไงนะครับอ่ะโอเคนะครับ อันดับแรกเรามาที่ CanvaAI นะครับ มากดเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้ตัวประวัติเดิมนะที่ผมเคยพาทำในส่วนของบทเรียนออนไลน์เป็นตัวอย่างในการเพิ่มวิดีโอเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ทำบทเรียนออนไลน์ก็อยากทำก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประวัติการสร้างของเรานะครับ ประวัติการสร้างเนี่ยเมื่อเราเปิด CanvaAI แล้วก็เปิดเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงเครื่องหมายแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้นะครับ ที่ซ้ายบนนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นหน้าแชทที่เราเคยให้ CanvaAI สร้างโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ให้เรานะครับอ่าของผมบทเรียนออนไลน์ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามานะครับ ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เราก็มาเลือกคลิกเวอร์ชันหกนะครับ เวอร์ชันล่าสุดที่เราเคยทำไปอ่าตัวนี้เนาะถ้าใครดูคลิปเก่าก็พอจะจำได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของเนื้อหาเนี่ยนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยมันจะมีแค่เนื้อหาแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มวิดีโอเข้าไปเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเนื้อหานะครับอ่าแต่ผมอาจจะ <laughs> ใช้วิดีโอตัวเองเป็นตัวอย่างก่อนนะเออเวลาเพื่อนทำก็ลองไปหาวิดีโอ อ่าที่เกี่ยวกับเนื้อหามาใส่เนาะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไปเอาวิดีโอคนอื่นเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเงี้ยนะฮะอ่าโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เข้า YouTube ไปเลยนะครับ ไปหาวิดีโอที่เราต้องการเนาะ อ่ะเนี่ยนะครับ ผมจะเอาวิดีโอจากช่องตัวเองนะครับ อาจจะลองเอามาสักคลิปหนึ่งนะครับ เอาล่ะฮะเมื่อเราได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วนะครับอ่าให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างของวิดีโอนั้นนิดนึงนะฮะ มาที่คำว่าแชร์นะครับ จากนั้นนะครับมาที่คำว่า embed นะครับ embed ก็แปลว่าการที่เราเอาโค้ดจากแหล่งอื่นนะไปฝังไว้ในเว็บของเรานะครับ แล้วมันจะแสดงผลตัวเว็บนั้นขึ้นมาให้เรานะครับอ่าเราคลิกที่ embed นะครับ อ่าเราก็จะเห็นโค้ดในส่วนของ iframe นะครับ เป็นการฝังโค้ดนะครับอ่าเรากดที่คำว่า copy เลยนะฮะ นี่นะครับเขาทำการ copy ตัว iframe ตัวเอาไว้ฝังเว็บไซต์ให้เรานะครับ จากนั้นกลับมาที่ CanvaAI นะฮะ ผมก็จะพิมพ์บอกเขานะครับว่า เพิ่มวิดีโอนะครับจากอ่าแล้วก็วางตัวโค้ด embed ของเราลงไปนะครับ จากตัววิดีโอ YouTube เมื่อกี้เนาะ อ่าแต่เราต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าให้เพิ่มลงในหน้าไหนนะครับอ่าผมจะบอกว่าเพิ่มลงในหน้าคำศัพท์การสื่อสารนะครับเนี่ยก็คือหน้านี้นะครับอ่า แล้วก็กดส่งนะครับ แล้วก็รอเขาเดี๋ยวเขาจะเพิ่มให้นะครับ นี่นะครับเข้ามาในเนื้อหาการเรียนนะครับอ่าจะเห็นว่าวิดีโอถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยเขาเขียนให้เราด้วยนะวิดีโอการเรียนรู้นะครับ แต่ว่ามันโดนบล็อกนะครับ เพราะว่า CanvaAI ที่เป็นเว็บแอปเนี่ยนะครับ ไม่สามารถแสดงวิดีโอจากแหล่งอื่นได้นะครับ แต่ว่าเรามีวิธีการแก้ไขนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อดีนะเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นก็คือ เราจะใช้ตัว appsscript นะครับ เป็นตัวรันเว็บไซต์ให้เราแทน CanvaAI นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่ามันทำไม่ยากง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมมีโค้ดที่จะให้เพื่อนๆทำอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะเพิ่มวิดีโออีกอันนึงที่หน้าตัวอย่างประโยคตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวขนาดวิดีโอที่อยากจะสอนเพื่อนๆนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปเลือกวิดีโอมาอีกสักอันหนึ่งเนาะอ่าผมจะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดที่ embed นะครับ ก็กด copy นะครับอ่าถ้าใครเพิ่งสร้างตัวเว็บแอปใหม่ก็ไปใส่ไว้ใน prompt ได้เลยนะครับอ่าและก็แน่นอนนะครับ เหมือนเดิมนะครับอ่าผมจะบอกเขาว่าเพิ่มวิดีโออ่าตามนี้ใช่ไหมครับ ลงในหน้าตัวอย่างประโยคก็คือหน้านี้นะครับอ่าที่ยังไม่มีวิดีโอนะครับ แต่ทีนี้เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะครับ ว่าวิดีโอนี้ขนาดของมันเป็นยังไงฮะมันใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากลดขนาดวิดีโอลงเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับคำว่า iframe นะครับมี width ห้าร้อยหกสิบ กับ height ที่แปลว่าสูงเนี่ยสามร้อยสิบห้าใช่ไหมครับ ก็คือเนี่ยส่วนสูงเนี่ยสามร้อยสิบห้าแล้วก็ความกว้างเนี่ยนะครับห้าร้อยหกสิบนะครับตรงเนี้ยนะครับ ถ้าอยากให้มันเล็กลงเพื่อนๆก็ลดขนาดตรงนี้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นกว้างสักสามร้อยหกสิบแล้วก็สูงสักเอาแค่หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วกันนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับอ่าโอเคมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับอ่าเห็นไหมฮะตัววิดีโอขนาดก็จะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยไม่เท่ากันนะครับโอเค ทีนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเอ๊ะเราจะแสดงวิดีโอเนี่ยตอนนี้มันเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ วิธีการคือง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าไม่ต้องไปยุ่งยากใช้ในดีไซน์ด้วยซ้ำเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใช้ในดีไซน์นะครับ เรามากดที่ให้เขาแสดงโค้ดปุ่มนี้ครับ ปุ่มแสดงโค้ดตรงนี้นะครับอ่าพอคลิกแล้วเราจะได้ตัวโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้มาใช่ไหมครับ เป็นโค้ดที่ไว้ทำงานบนเว็บไซต์นะครับอ่าทีเนี้ยนะครับเราก็จะให้ตัว appsscript เป็นตัวรันเว็บไซต์ให้เราซึ่งฟรีและก็ง่ายด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเราเปิดตัว Google Drive ของเราขึ้นมาเลยนะครับ พอเปิด Google Drive ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างไฟล์ appsscript ในนี้นะครับ ใน Drive ของเรานะครับ ก็อันดับแรกผมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาก่อน มันจะได้ไม่ไปปนกับอย่างอื่นจะได้หาไม่ยากเนาะอ่าผมจะตั้งชื่อมันว่า appsscript Project นะครับ สร้างตัวแฟ้มขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปในแฟ้มนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่คำว่า more ก็คือเราจะมาเพิ่มไฟล์อะไรอย่างอื่นใช่ไหมครับ ซึ่งในที่นี้เราจะมาเพิ่มตัว Google Apps Script ก็คือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเปิดขึ้นมานะครับ อ่า เราก็กดคำว่า create script เลยนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะได้หน้าเปล่าๆมาแบบนี้นะครับ เราก็มาตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรากันก่อนนะครับ อ่า ชื่อโปรเจกต์นี้ผมจะตั้งว่าบทเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษนะครับ อ่า กด rename เปลี่ยนชื่อนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ CanvaAI นะฮะ นี่นะครับ อย่าลืมว่ากดคำว่าแสดงโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกโค้ดตรงนี้นะครับ เขาก็จะคัดลอกโค้ดทั้งหมดในหน้านี้เลยนะครับ กลับมาที่ appsscript นะครับ ตัวโค้ดที่เราเอามาเนี่ยไม่ได้ให้วางลงไปในหน้าโค้ด GS ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ให้เรามาที่คำว่าไฟล์ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็มากดบวกหรือ add a file ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ เราต้องตั้งว่า index นะครับ แล้วก็ enter เลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ index dot เอช ที เอ็ม แอล มานะครับ ตัวเดิมของมันเนี่ยที่มันสร้างโครงสร้างมาให้นะฮะ ลบทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเพจหรือวางตัวโค้ด เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยจาก CanvaAI ที่เรา copy มาเมื่อกี้นะวางลงไปเลยนะครับกดยินยอมนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ยโอ้โค้ดเป็นเกือบ สองพัน บรรทัดอ่าทีนี้เราจะมารันเลยตอนนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาใส่โค้ด GS ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ มาคลิกที่คำว่า code dot จี เอส นะครับ เพื่อเป็นสะพานนะครับในการสั่งงานนะครับว่าให้รันตัวไฟล์ index dot เอช ที เอ็ม แอล เมื่อกี้นะครับอ่าซึ่งโค้ดที่เราจะมาใช้สั่งการนะครับ ก็อยู่ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ จะเป็นไฟล์นี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกดทำสำเนาก็ได้นะ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการคลุมแล้วก็คลิกขวาคัดลอกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่ code dot จี เอส ของเรานะครับ ฟังก์ชันเดิมลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาเพจฟังก์ชันใหม่ลงไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่สั่งให้รันตัว index นะครับ index ก็คือตัวไฟล์ที่มีโค้ด เอช ที เอ็ม แอล บทเรียนออนไลน์ที่เราสร้างแล้วเมื่อกี้นะครับ ที่มีวิดีโอแล้วที่เราเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ในโค้ด จี เอส ตัวนี้นะครับ จะมีอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะฮะ ในตัวเครื่องหมายฟันหนูเนี่ยนะครับ set title นะครับ มันจะเป็นชื่อเว็บที่แสดงอยู่บนแท็บเวลาเราเปิดเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็เปลี่ยนเป็นชื่อเว็บไซต์ของตนเองได้เลยนะครับ อ่า ผมจะตั้งว่าบทเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษป หก นะครับ โอเค เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการต่อมาคือเซฟแล้วก็เอาลิงก์ไปใช้นะครับ ก็กดเซฟที่คำว่า save a project to drive แผ่นดิสตรงนี้นะครับ อ่ารอเขาเซฟให้เสร็จก่อนนะครับ พอเซฟเสร็จแล้วนะครับ เรามากดที่ deploy นะครับ หรือว่าการทำให้ใช้งานได้นะครับ อ่า แล้วก็มากดจัดการการทำให้ใช้งานได้เนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเราก็กด create นะครับ อ่า deployment นะครับ หรือว่าสร้างการทำให้ใช้งานได้นะครับ อ่า มาเลือกรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เลือกประเภทเป็นเว็บแอปนะครับ อ่า แล้วก็ลงมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ อ่า คนที่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็น anyone นะครับ หรือว่าทุกคนนะครับ สามารถเข้าถึงตัวเว็บแอปของเราได้นะครับ กด deploy นะครับ หรือว่าทำให้ใช้งานได้นะครับ ก็รอเขาสร้างแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะฮะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ลิงก์ ยู อาร์ แอล เว็บแอปตรงนี้นะครับ นี่ก็คือลิงก์เว็บไซต์ของเรานะครับ ให้เรากด copy แล้วก็ส่งให้เพื่อน หรือว่าให้นักเรียนให้ใครนะครับ ที่อยากจะเรียนใช้ได้เลยนะครับ หรือไปแชร์ลง Facebook อะไรเงี้ยได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากดคลิกที่ลิงก์นี้เพื่อเปิดขึ้นมาทดลองใช้งานนะครับ อ่า เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวการเปิดขึ้นมาเนี่ย โลโก้ข้างบนนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ของ appsscript นะครับ อ่า ตอนนี้เราไม่ได้เปิดผ่าน CanvaAI นะฮะ เราเปิดผ่าน appsscript นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไฟล์ appsscript ตัวนี้มันอยู่ใน Google Drive ของเรานั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ วิดีโอของเราจะใช้งานได้ไหมนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ หลังจากเรียนก่อนเรียนเสร็จนะ โอเค มาลองดูในเนื้อหานะฮะ เปิดเข้ามานะครับ นี่ในหน้าคำศัพท์ในการสื่อสารนะครับ โอเค วิดีโอของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะครับ ก็คือมันจะเก็บไว้ในเครื่อง หนึ่ง ให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้แค่ ก็พอกดเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิดีโอของเราก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับเนี่ยนะครับ อ่า ก็สามารถใช้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในเรื่องนั้นๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกหน้าหนึ่งหน้าตัวอย่างประโยคเนาะ นี่นะฮะ ในหน้านี้นะครับ ขนาดของวิดีโอที่เราตั้งค่าไว้เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงผลตามที่เราตั้งนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจจะต้องไปปรับขนาดเนาะดูแปลกๆนะครับ หรือว่าถ้าต้องการแบบนี้ก็อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่อ่ามันก็สามารถกดขยายจอดูอะไรเงี้ยได้ปกติเลยนะครับเนี่ยนะครับอ่าไม่ไม่ได้มีปัญหานะ ถ้าเกิดว่ามันเล็กไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขยายจอได้นะครับเนี่ยเพื่อดูนะครับอ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับที่เรามาเพิ่มวิดีโอนะครับลงไปในบทเรียนออนไลน์ของเรา หรือว่าในเว็บแอปของเราที่เราเคยสร้างนะอ่าแต่ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือว่า CanvaAI ในตอนนี้นะครับยังไม่สามารถรันตัววิดีโอจากแหล่งอื่นเนี่ยผ่านตัว My Site Canva ของเขาเนี่ยยังทำไม่ได้นะครับ จะต้องใช้ ตัวช่วยอย่างเช่นพวก appsscript อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อรันตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าเห็นบางคนเขาก็ใช้ตัว appsscript ในการสร้างตัวเว็บไซต์เหมือนกันนะ มันก็รู้สึกว่าจะเร็วกว่านะความเร็วในการใช้งานเนี่ยจะเร็วกว่าตัวที่เป็น Canva Site นะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่า เป็นยังไงต้องการอะไรนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ก็ลาแล้ว สวัสดีครับ